โอ้ย ทางนี้ยังมีพอได้เก็บอยู่กอหนึ่งนี่
โอ้ย อาบุญยอดบักทั่วปีบ้านเฮา สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนสอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
โอ้ย ทางนี้ยังมีพอได้เก็บอยู่กอหนึ่งนี่ อ่ะ เอามา ตาฝรั่ง เก็บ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  อืม โอ้ยยายเก็บไป ยายยายดึงเอาเลยดอก อืม อ่ะ อันนี้ก็บ่ทันเจ้าของเพิ่นพ่อพี่น้อง สงสัย เนี่ยได้ใหญ่อยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นกินเบิดก่อน อันนี้ยายก็คือจิบ่เก็บเลยอันดอกน้อยๆซุมื้อนี้มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบ่ทันโตทาก มาค่ะพ่อพี่น้อง ยายจะพาพ่อพี่น้องมาหาเก็บมัน ยอดฮอปเพิ่นกันเด้อข้างบ้านนี่ นี่ ผักตำลึงฝรั่งบอกว่าเพิ่นพากันเอิ้น เกี่ยว ฮะ นี่พ่อพี่น้องอีกยอดหนึ่งตาฝรั่ง
Too many nettles.
ดึงขึ้นมาแล้วเนาะ นี่พ่อพี่น้อง อืม ยอดหนึ่ง เดี๋ยวจะถึงตำแยฝรั่ง ตรวจมือให้นี่ขั้นอยู่ว่าสันเด้อเอาถือไว้เจ้า
ตำแยฝรั่งที่มาตรวจมือข่อยซะบ่น้อวันนี้ ดาดมือแล้วคันแสบร้อนอยู่นี่เด้ เอา นี่ อันอยากถือถือไว้ อันยอดหนึ่ง นี่ เก็บอยู่ข้างบ้านนี่ละอืม นี่อู้พี่โอ้ยตลอดใหญ่ๆ โอ้ยอดใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน ปิดจังสิไปจังไหน มอเตอร์ไซค์ปิดถนน
เราไปเก็บยอดใหญ่ๆเก็บนี่ก่อน นั่น กลับเมื่อบ่ละมอไซค์เจ้า <laughs> อืมได้เวลาเอายอดใหญ่แล้วเด้อวันนี้ ยอดบักใหญ่อวบๆเลยฮอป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  ฮอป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  นี่ อู้ข้างในยอดบักใหญ่เลยจ้ะฝรั่ง ดึงเอาน้ำกับย่านอัน ย่านมันกับเมียฝรั่งตรวจมือยายก็เลย เดี๋ยวยายสิเข้าไปเอาตรงนั้น เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายสิออกไปให้เบิ่งเด้อ นี่หมุนอยู่ใต้พุ่มไม้นี่ล่ะ ยอดใหญ่ๆได้มาหมุนเนาะ โอ้ยหมวกยายมุนแล้วบ่เนาะบัดนี้ ขอหมวกยาย นี่ ฮอป เย็บ ผักตำลึงฝรั่งพ่อพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นใบอย่างสิ ใบมันจะเป็นแฉกๆจังสินี่ นี่ นี่ ตอนนั้นยายพ่ออีกแบบหนึ่งนะยายว่ามันแม่นยายก็เออ ยายก็สงสัยแต่ว่ายายก็ เก็บมาเบิ่งยอดหนึ่งยายก็ว่าโอ้มันบ่แม่นนี่หว่า ใบมันบ่แม่นแบบนี้ ฮอปมันจะเป็นใบแบบนี้เนาะ นี่ แม่นี่ โอ้ย หมากะเห่าคนงามอยู่ <laughs> คนย่างบักหลาย เขาก็ออกมาย่างเนาะค่ะพี่น้องมัน มันอากาศดี แล้วก็มาย่างกันแต่ว่าเพิ่นปิดถนนเนาะ เดี๋ยวเขาจะซูมอะไรได้ นี่ บ่เห็นหยังตาฝรั่งวะ นี่ บ่เห็นหยังก็เดี๋ยวจังหาเบิ่งเขาสิเก็บออกมาให้เบิ่งดอก นี่ ดอกอ่อนๆใหญ่ๆนี่ นี่หักเปาะๆเลยฮอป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  ตอนนี้มันก็บ่ทันฮอปแล้วมันยังอ่อนๆอยู่แต่เดี๋ยวมันเป็นมันฮอปเป็นก้อนอร่อยเลย <laughs> มันต้องรอประมาณเดือนใด มันสิเป็นหมากเหรอสิได้ นี่ ดูกัน Yeah. Search in the Google you see now. นี่ครับ What the hop mean the food? The food hop. อาจจะบ่เห็นยายเด้อพี่น้องยายหมุนเอาอยู่ ยายหมุนเอาอยู่นี่หมวกยายหมุนหมดเลย หมวกงามๆยาย นี่ฮอปฮอป เสียงดังไปแล้ว นี่มันต้องเป็นจังซี่ นี่ นี่หลายแท้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เก้าสิบ อย่างหลายเลยเออหมัก หมักอันตำแยฝรั่งก็อยู่ข้างกันต้องระวังพ่อพี่น้อง เสียงเพิ่นนั่น เจ้าไปย่างมาเมื่อยแล้วเขาเจ้าคุยกัน แต่ฝรั่งว่าคือบ่ถ่ายมันฮอป เออมันฮอปก็จังมาเบิ่งอีกทีหนึงแหล้วเนาะ ตอนนี้ นี่ อุ้ย ดีนะเขาปิดถนนเนาะ มัน รถบ่แล่นหลาย ถ้าบ่ปิดถนนนี่รถ <laughs> ยายว่าแล้วตัวมัน ตาฝรั่งหัวเราะชอบใจ ยายถือบักตำแย
Two miles
ยายไปเลาะหาอยู่อั่นย่างไปอยู่ตั้งไกลบัดนี้กลับมา ก็เหลียวเบิ่งเอ้าอยู่ข้างนี่หว่าโอ้ย อยู่ข้างหมู่บ้านยายนี่เอง
หน่วยมันเพิ่นเอาไปเฮ็ดเบียร์
I thought that's why you were picking. Huh? Huh? Mixing, huh? For Chang. Huh?
<laughs> โอ้ย บักตำแยฝรั่ง
Yeah, I need some uh, dandelion. There's some over there on the other side of the road to rub on the.
เดี๋ยวยายสิไปเก็บเอาดอกบักอัน อันนั้น มาอัน ทาแก้อัน บักตำแยฝรั่งตรวจมือยายเมื่อกี้นี่
Dandelion. Dandelion over.
เด้อ เนี่ย
Dandelion.
แต่ฝรั่งเก็บเป็น
No.
ดอกฟันสิงโตมา ทาอัน เป็นสมุนไพรคือกันเนาะพี่น้องทามือให้ยายเพราะว่านี่เมื่อกี้นี่มือยายถือกัน three finger เนี่ย
No more.
ถือมากันตำแยฝรั่ง ดาดเอา นี่แก้พิษมันได้นะพ่อพี่น้อง
Where do you put them?
เอาไปผัดเนาะพ่อพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย นี่ใหญ่ๆนี่
Big one.
น้ำก็มี
Don't lick it.
ใหญ่บ่พี่น้องโอ้เกือบซ้ำในมือยายพุ่นเด้อ โอ้ อุ้ย น้ำก็ใหญ่คือกัน <laughs> ว่ามันยอดฮอปปฏิลาวกึบถึกน้ำบักแบล็คเบอร์รี่ <laughs> อุ้ย ใหญ่ อุ้ยสีงามว่าบักทั่วปีบ้านเฮา อุ้ย ว่ามันยอดบักทั่วปีบ้านเฮา อุ่มลุ่มอิ่มริมหักดังเปาะๆเลย ทุนเนี่ย
พี่น้อง ยอดนี่ หายอดอยู่นี่อู้ บักใหญ่อุ้มลุ่มอิ่มริมอยู่นี่โอ้ย โอ้ยผัดแซ่บๆแล้วบัดนี้คนน่ะหักดังเปาะๆเลย หักเลยเด้อหักเลยเด้อหักเลยเด้อ นี่ นี่ น้ำพ่อพี่น้อง น้ำปักมือ โอ้โอ้เลย โอ้ยงามบ่ นี่แม่นเบิดเด้อพ่อพี่น้องนี่แม่นี่ นี่ ยายก็ไปเลาะมาแต่ไกลๆพุ่นละว่าย่างมาพุ่นแล้วแต่ว่ายายก็มาพ้ออยู่ข้างนี่ ข้างหนทาง ดีอยู่หนทางตรงนี้เพิ่นปิด ทำหนทาง เลยก็บ่มีเลยบ่มีรถหลายแต่ว่าก็มีแต่คนเพิ่นมาจอดรถไว้แล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปป่า ไปเก็บแถวนี้ก็ ไม่มีหมาเดินนะคะแถวนี้ เพราะมันเป็นข้างถนน นี่ มาจักหน่อย
นี่ก็ เห็ดแล้วก็ยอดฮอปที่ยายเก็บมาได้มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนี่ยยอดฮอปอ่อนๆงามๆเลยเนี่ย แล้วก็เห็ด นางรมกำหนึ่ง เอาลวกกินกับป่นบ่หรือว่าผัดนั่น น้ำมันหอย ก็ครั้งแรกที่ยาย เก็บเนาะพ่อพี่น้อง คือยอดบักถั่วเนาะ ตำคือยอดบักถั่วสิได้บ่เนาะ <laughs> ยายก็เว้าไปซั่นล่ะวะ กินก็ยังบ่เคยกินอยู่ แต่มีแดงๆนะ ยอดใหญ่ๆงามๆ แต่ก็เพิ่งรู้ว่าที่มันเป็นหน่วยเป็นหมากนะเขาเอาหมากมันไปเฮ็ดเบียร์เนาะ อันนี้ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อจ้า ชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ